ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Lovely Scrap ให้เรากดนี่เลย เกมนี้นะ
ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
เดี๋ยวให้เรากดตรงนี้
ไปดูมาใน
กด
Play Store ประมาณ
โอเค
200
เรากดตรงนี้ กดตกลงไป เอา กดไปที่ลิงก์ กดนะ เอาเข้าไปสิ โอเค อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะ เออ รอมันก่อน ตอนนี้แบตพี่ดาต้าก็ 4% เอง เพราะอยากมาทำคลิปให้น้องๆดูก็เลย 4% ก็ 4% นะ จงใจทำไป แบตนี่เหลือนิดเดียวเอง โอ้ ได้แล้วกด แล้วก็กดติดตั้ง โอเคนะครับทุกๆคน รอมันแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้ว กด โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย